ค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูหน่อยค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาพบกับในหัวข้อเรื่องการจำแนกสัตว์ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูมีภาพงูมาให้นักเรียนสังเกตนะคะ นักเรียนคิดว่างูเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่ และนักเรียนคิดว่ากระดูกสันหลังมีลักษณะอย่างไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการจำแนกสัตว์ เรามาสังเกตลักษณะภายนอกของปลาและกุ้งกัน ดูซิว่าปลาและกุ้งนั้นมีลักษณะภายนอกที่เหมือนกัน และแตกต่างกันอย่างไรบ้าง หากเราสังเกตลักษณะภายนอกของกุ้งและปลา ลักษณะของกุ้งและปลาที่เหมือนกันคือ ปลาและกุ้งมีตา ปาก และหางเหมือนกัน ลักษณะที่แตกต่างกันคือ ปลามีลำตัวแบนตรง ผิวหนังมีเกล็ด กุ้งมีลำตัวกลมงอ มีหนวด มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัว หลังจากที่เราสังเกตลักษณะภายนอกของกุ้งและปลาแล้ว ตอนนี้เราจะมาสังเกตลักษณะภายในของปลาและกุ้ง ว่าลักษณะภายในนั้นมีข้อแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าปลาและกุ้งมีลักษณะภายในที่ไม่เหมือนกัน ภายในของปลาจะมีกระดูก ส่วนกุ้งจะไม่มีกระดูก นักเรียนคิดว่ากระดูกที่พบกลางลำตัวปลาเรียกว่าอะไร กระดูกตรงกลางลำตัวปลาเรียกว่ากระดูกสันหลัง ซึ่งจะพบในมนุษย์เช่นเดียวกัน กระดูกสันหลังคือกระดูกที่อยู่แนวกึ่งกลางลำตัว มีลักษณะเป็นข้อๆ เรียงต่อกันเป็นแนวยาว เด็กๆคิดว่าถ้าใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ ปลาและกุ้งจะจัดอยู่กลุ่มเดียวกันหรือไม่อย่างไร เด็กๆจำแนกได้ใช่ไหมคะ ว่าปลาและกุ้งอยู่กันคนละกลุ่ม เนื่องจากปลาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง ส่วนกุ้งเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะ ค่ะ เพื่อเป็นการตรวจสอบว่านักเรียนเข้าใจจริงหรือไม่นะคะ คุณครูมีภาพให้นักเรียนทั้งหมด 20 ภาพ โดยวันนี้คุณครูให้นักเรียนทำการจำแนกสัตว์ โดยใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลัง และไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ในระหว่างที่นักเรียนทำให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อน หลังจากนั้นเรามาเจอกันนะคะ ค่ะ เรามาอภิปรายผลการจำแนกสัตว์โดยใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ดังนี้ สัตว์ในกลุ่มที่มีกระดูกสันหลังได้แก่ เต่า ปลากระเบน แพนด้า กบ เป็ด นก ปลา เสือ กิ้งก่า ซาลาแมนเดอร์ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังได้แก่ หอยทาก หมึก พยาธิ ฟองน้ำ ผึ้ง ดาวทะเล ดอกไม้ทะเล กุ้ง ไส้เดือน และแมงมุม เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆสามารถจำแนกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และไม่มีกระดูกสันหลังได้ตรงกับคุณครูไหมคะ ค่ะ ก่อนจากกันคุณครูมีคำถาม ถ้าใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ จะจำแนกสัตว์ออกได้เป็นกี่กลุ่มอะไรบ้าง เด็กๆตอบได้ไหมคะ ค่ะ เด็กๆตอบได้แน่นอนใช่ไหมคะ เมื่อใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ จะจำแนกสัตว์ชนิดต่างๆ ออกได้เป็น2กลุ่มคือ กลุ่มที่มีกระดูกสันหลัง และกลุ่มที่ไม่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะ
ค่ะ ก่อนจากกันคุณครูเชื่อว่าเด็กๆคงจะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องการจำแนกสัตว์โดยใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังไปใช้ในการจำแนกสัตว์ได้นะคะ และเด็กๆอย่าลืมให้ทุกคนนะคะทำใบงานที่คุณครูมอบหมายให้และนำส่งคุณครูตามช่องไลน์กลุ่มนะคะ วันนี้ขอขอบคุณสื่อดีๆจาก DLTV ค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับห้องเรียนคุณครูหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ